กับจิ๊บโบ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับจิ๊กกะโบนัสนะคะ วันนี้นะคะ แม่กับพี่โบนะคะ เราอยู่กันที่ไหนครับลูก
จิ๊บจิ๊บโบ
<laughs> เราอยู่กันที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ ใช่ไหม
เจ๊
นี่ว้าย
เจ๊
<laughs> พี่เคอาร์นะคะ มาด้วยอ่ะพี่โบขึ้นรถพี่เคอาร์ไปเลย เดี๋ยวเราจะพา
โอ้โห
พี่ๆทุกคนนะคะ ไปเดินชมว่าคาเฟ่ที่นี่มีอะไรกันบ้างนะ
แม่ ไม่ฟัง
ครับ
ยิงสิ่งแรกที่เราก็ต้องไปดูก็คือพริกหมู
เอาไปกันเลย ถ้าอย่างนั้นเราจะไปดูพริกหมูกันไปเลยครับ เด็กๆโอ้โห
โอ้โห
มันหนักเกินไปป่ะลูก
เออคนหนัก
<laughs> โคตรหนักเลย เอาไปกันเลย มาเร็ว
เชียร์ก็ยังสู้
มา
เชียร์ก็ยังสู้
เอาสู้สู้เข้ามา นี่ทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โซนแพะนะคะ โอ้ยพี่โบเห็นเปล่า
แม่ก็แข่งขันอยู่อ่ะ
ครับครับเอาเดนี่ทางนี้เต็มเลยนะน้องๆ นี่ พี่โบทางนี้เต็มเลยลูก ตัวนี้มันคือแพะใช่ไหมแพะมันร้องไงครับ แพะมันร้องไงครับ
ตั้งแต่เอ้ย
มันร้องแบบแพะหรือเปล่าอุ้ยอ่ะโอเค พี่โบยืนรอแม่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแม่ไปไปซื้ออาหารมาให้เขาโอเคไหมโอเครอแม่แป๊บนึงนะ ผักเลยลูกผักไหวเปล่า อ่ะ โอเค แครอทมาแล้ว ไปกันเลย มาเร็ว อ่า เต็มเลยมาเดี๋ยวแม่แกะให้ครับ
ฮะ
เอาลูกอ่ะ เอาไปให้เขาเลยครับ
แม่แม่เมื่อกี้
ไปไปยื่นให้เขา
เนี่ยแม่เมื่อกี้ตัว
ไปเลย เราไปยื่นให้น้องแพะกันดีกว่า นี่ตัวเล็กพี่โบตัวเล็กเขาขอลูกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เขาขอลูกเอาให้เขาเลยครับ เอายื่นให้เขา แล้วหิวมากเลยนะ ขอหน่อยครับพี่โบ
แม่
ขอหน่อยครับ โอ
ไม่ไหนฟัง
้ อะไรพี่เคเอาให้เขาเลยครับ
อะไร
อ่ะพี่โบเอาให้เขาสิมาให้แม่ขอมั่งอันหนึ่งครับ โอเคทุกคนมาเร็วเดี๋ยวแม่จะพาทุกคนนะคะไปให้อาหารพี่แพะกันนี่โอ้โห
นี่พี่แพะนี่พี่แพะเขาลูบหัว้
โอ ใช่นี่ดูสิพี่โบมา มา พี่แพะพี่แพะมากินของแม่ไหม นี่ ครับอย่าแย่งกันนะพี่โบมาให้เขาเร็ว อ่ะพี่โบอยากให้ตัวเล็กพี่โบก็ต้องยื่นไปข้างล่างครับนี่เห็นป่ะตัวเล็กๆรออยู่นะไป
พี่ฟาร์มพี่ฟาร์มี่ผมจับ
น ตัวเล็กๆรออยู่นี่เลยพี่โบ
พี่ฟาร์ม พี่ฟาร์มพี่ฟาร์ม พี่ฟาร์มผมจับ
<laughs> พี่โบกลัวตัวใหญ่นะคะพี่โบกลัวตัวใหญ่ครับ
พี่ฟาร์ม เมื่อกี้เมื่อกี้ผมจับเขา
มาแล้วโบตัวใหญ่ไปไกลๆแล้วลูกมาข้างล่างตรงนี้เลย มาแล้ว นี่ตัวเล็กพี่โบอยากให้ตัวเล็กนะคะทุกคนนี่เอาเลยพี่โบเขารออยู่ลูกเอาให้เขาเลยครับ เอาให้เขาเลยเร็วๆพี่โบขยับเข้าไปอีกนะ นี่ทุกคน <laughs> พี่โบก็เอาให้แล้ว เอ้ยอย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกัน <laughs> ไปเลยพี่โบให้เขาเลยครับคน
นี่คุณอาทิตย์
ดูสิ
นี่คือคุณอาทิตย์
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โหทุกคนดูหน้าของน้องดิทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
พี่ฟาง
ตัวนี้ยาวเฟื้อยเลยนะเด็กๆดูหางของเขาสิ ตรงนี้น้องน่าจะโดนเหมือนแผลเลยนะเนี่ย
ไหนอ่ะ
เห็นป่ะเคียเห็นป่ะ
ไม่เห็นโอ้เนี่ย
เนี่ยเหมือนแผลเลยอ่ะ
อ๋อสงสงสัยน่าจะโดนพี่ฟ้าครับ
ครับ
สงสัยน่าจะโดนตัวนู้นกัด
โอ้โหเขาขยับแล้วเคียเขาไปแล้วครับ เขาไปแล้วเขาไปแล้ว โอ้ไปแล้วนะไปแล้ว คุณพี่เห็นตัวอะไรด้วย มันคือตัวอะไรครับ โอ้ยมันคือเดียกวางนะทุกคน โบเห็นเปล่า
ทำไมบัว
โอ้เดียกวางทำอะไรอยู่อ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะให้ กวาง ให้อาหารน้องกวางอ่ะพี่โบหยิบไปเลยเดี๋ยวแม่จะหยอดตู้ ไปเลยไปเลย อืม ไป นี่นะคะทุกคนพี่โบกำลังจะให้อาหาร พี่กวางนะคะอุ้ยโบปล่อยไปอย่างนี้เลยครับ <laughs> โอ้ยพี่โบเจ็บนะคะไม่ได้ครับลูก นี่ดูสิเอาเอาไปเอาไปให้เขาเลย ทุกคนมีตัวน้องๆอยู่ตรงนู้นด้วยนะ <laughs> น่ารักมากเลย
ด้านนี้เข้าไปมาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพี่โบเก็บครับล่วง นี่ พี่โบให้เขาเลยไม่ต้องกลัวเขาออกมาไม่ได้ครับ
ทุกคนดูนะคะ ตัวเล็กๆลูกเขานะคะหน้าตัวนี้
อันนี้เขาอยากกินแล้วแม่กินของแม่ก็ได้อ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยลูกเขาตัวเล็กแล้วก็ตัว
อืม อันนี้ของพี่พี่ก็ให้เขาดิครับ
น่ารักตุ๊กปิ๊ก
อืม
ปิ๊กน้องพี่อาบอกน่ารักปิ๊กนะคะ
ตัว
เอาเร็วให้เขาครับ
แม่มันมีมันมี
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่โซนบ่อปลาคาร์ฟนะคะ นี่เห็นไหม นี่ทุกคนดู
พี่ตามตาม
พี่โบเห็นปลาคาร์ฟไหมลูกว่ายเต็มเลยนะทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้ออาหารปลามา เดี๋ยวเราจะซื้ออาหารปลามาก่อนนะคะ มาเลยพี่โบ พี่โบกลัวตกน้ำนะคะ ทุกคน <laughs> ไม่ได้มา มา มาแต่มือ โอ้โห โอเคนี่ พี่โบเห็นปลาคาร์ฟไหมครับ
ตรงนี้
ใช่ เต็มเลย นี่ ทางนู้นนะคะ จะเป็นโทเป็นโซน อ่า ชิงช้านะคะ นู่น โอเคไป เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันต่อเลย
อาหารปลาแบบนี้นะคะก็เป็นกระดาษมาให้นะ
แล้วก็โยนตรงนี้เลย
ตอนนี้นะคะ เรากำลังมานั่งให้อาหารกระต่าย นี่เราให้ตัวนี้พี่โบอยากให้ตัวนี้นะคะ สีขาวใช่ไหมพี่โบ อ่า นี่เขากำลังนั่งกินของเราอยู่เลยทุกคน อืม เต็มเลย อ่ะพี่โบไปเร็วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ตรงนู้นมั่งนะ ไหน
เอาแค่เท้าเลยเหรอ
นี่ใช่ ไม่โยนนะคะ ไม่โยนเพราะว่าเราเอาใส่ให้เขาตรงปากได้เลย อืม ไหนเดี๋ยวแม่จะเอาอาหารนะคะ ไปให้เขาตรงนู้นอีก อืมเขานอนกันอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะคะทุกคน
เอามาให้เขา
น
เอามาเอามาพี่พามาลังให้เขา
ี่ อะไรนะลูก
มาเอามาให้เขา
โบเอาวางให้เขาเหรออาโบเอาให้ทุกตัวเลยนะ มันมีหลาย ๆ ตัวนะคะไป ฮะเอาให้เลยครับ ถ้าลูกอยากเอาให้ลูกเอาให้เลยครับ นี่ <laughs> นี่เต็มเลยนะคะ นี่พ่อพ่อกำลังจะเอาให้นะคะ ตรงนี้ อืมโห นอนกันน่ารักเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย นี่ ดูสิ สองตัวนี้ พี่โบมาทางนี้ก็ได้ครับนี่สองตัวนี้นะเขาตัวผอมมากเลยกระหล่องกระแหล่งเลยอ่ะ มาเลยอุ้ยเขาหิวแน่เลยพี่โบ พี่โบตัวนี้น่าจะหิวลูกมาแล้ว อืม มาเลยครับมาเลย
จะได้ จะได้
อ่ะตัวสีดำครับให้ตัวสีดำหน่อยลูก เอาให้ถึงปากเลยเขาไม่กัดหรอกพี่โบเนี่ยดูพ่อเอาให้ดิ พี่โบไม่โยนนะคะพี่โบค่อยๆเอาส่งให้เขา โอเคพี่โบเก่งมากครับ พี่โบหายไปไหนไม่รู้นะ เอ้าพี่โบ ตรงนี้มันมีกระต่ายด้วยเหรอลูก มีเหรอ ทุกคนอุ้ย นี่ไงมีกระต่ายจริงๆด้วยพี่โบ พี่โบมาตามล่าหากระต่ายเหรอ โอ้โหพอพี่โบเอายื่นปุ๊บเขาอ้าปากงับเลยนะทุกคนแสดงว่าเขาหิวมากใช่ไหมครับเอาได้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  ไปเลยโอ้โหพี่โบทำไมเก่งจังเลยครับ เอาวิ่งมาแล้วมาหาพี่โบหน่อยเร็วมาเร็วเจ้ากระต่าย อืม อืม พี่โบโอเคเก่งมากครับเอาให้เขาอีกเร็วไม่ต้องแย่งกันบอกเขาไม่ต้องแย่งกัน คนนะคะเมื่อกี้นะ พี่โบไหนแม่ดูขอดูโพรงหน่อยนี่ดูเจ้ากระต่ายดิ เขาขุดโพรงลงไปนะทำที่นอนของเขาด้านในพี่โบเห็นไหม เนี่ยแล้วเขาก็จะเอาตัวเขาลงไปนอนตรงนี้นะโอ้โหแสดงว่าเจ้ากระต่ายเนี่ยต้องอุ้ยอุ้ย แสดงว่าเจ้ากระต่ายเนี่ยต้องสุดยอดมากเลยนะน้องๆมีพลังขุดดินนะคะทำโพรงลงไปนอนอ่ะนี่ น่าจะเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าเนี่ยพี่โบมาด้อมๆมองๆหน้าบ้านเขาอะเขาให้มาดูว่าพี่โบมาทำอะไรบ้านฉันหรือเปล่า <laughs> นี่ทุกคนพี่โบกำลังมีความสุขกับการให้อาหารกระต่ายอยู่นะโอเคเดี๋ยวแม่จะพาพี่โบให้อาหารกระต่ายให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซนต่อไปนะ ระหว่างทางนะเด็กๆเจอม้าโยกเข้าไปโอ้โหพี่โบจะล่วงแล้วพี่โบพี่โบจะล่วงแล้วแป๊บนึงนะพี่เชียร์แป๊บนึงเดี๋ยวแม่เอาพี่โบนั่งตรงๆก่อนนะคะอ่าโอเค พี่โบเบาๆนะพี่เชียร์เบาๆนะครับน้องขาไม่ถึงนะลูก โอ้โห ชอบไหมครับ โอเคเอาดิเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาโยกเยกเออโยกเย ก
ไหนตัวนี้เหรอ
พี่โบให้อาหารนกเหรอลูก อ่าไหนพี่โบให้เขาดูดิกล้าไหมครับ
เอ้า
เอามาทางนี้ตัวนี้แล้วตัวเล็กๆนี่อ่ะ อืม
เพราะอาหารอาหาร
เก่งมากครับ
ไม่ เลย
ตัวใหญ่นี่สวยมากเลยอ่ะ
ทุกคนโซนต่อไปนะคะพี่โบวิ่งเลยนะเพราะว่าพี่โบเห็นม้านะคะ ได้นี่นะคะด้านข้างของม้านะคะทุกคนก็จะเป็นนี่ที่ให้ปั่นเรือถีบนะคะถ้าเวลาเราพอเดี๋ยวเราจะไปปั่นเรือถีบพี่โบอันนี้มันคือตัวมอม้าอะไรครับ
มามาคิดครับ
โมม้าคึกคักแม่วิ่งไปก่อนแล้วนะมาแล้ว เฮ้ยมอม้าคึกคัก
เอ๊ะไม่เกีย
ได้เลยขี่เลยครับทุกคนพี่โบนะเราจะขี่ม้าแล้วนะ ว้า ล้ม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 มาแม่ช่วยมา โอ
ตัวนี้ล้มแล้ว
้ ครับตัวนี้ล้มแล้วม้าตัวนี้ล้มแล้วเอาขึ้นใหม่อ่ะ อึ๊บ
มาจับไป
อ่านี่อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาไปให้ตรงนี้เอาพี่โบขี่ได้เลยครับ หรือจะไปคันหรือไปตัวนู้น อ่ะไปแล้วไป นี่พี่โบขี่ม้าแล้วนะคะทุกคน ฮี่กลับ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 ป้าพี่โบ อ่ะไปฮี่กลับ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  ฮี่กลับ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  พี่โบสนุกมากเลยชอบม้ามากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไปดูม้าแคะนะคะทางด้านนู้นนู่นคนกำลังเข้าไปเยอะเลยไปพี่โบไปดูม้ากัน ไปแล้วครับ พี่โบ พี่โบดูเขากินดิ หญ้ามันหมดลูกหญ้าม้าหมดครับ
มีเอามาใหม่
เออเขาไปเอาเขาไปเอาหญ้าอยู่ หญ้าหมดนะพี่โบอดให้อาหารเลยใช่ปะครับ
เลือกเอง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเขาเลยเขาไม่งั้นจริงๆเขาต้องเอามาเติมแล้วนะนี่ ม้าแคะพี่โบมาดูตัวนี้ดิตัวนี้มีสองสีเลยในตัวเดียวแต่เขายังหิวอยู่เลยอ่ะแต่ว่าไม่มีอาหารแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวดูดิเขากินใหญ่เลยนะทุกคน
ปลากาบะ
นี่
ไม่ปลากาบะ
เข้าไปเดินเข้าไปได้เลยครับ อ่าไปเลยลูก พี่โบ
แม่อนุ
ตอนนี้นะคะเรากำลังมาซื้อหญ้าหวานนะคะเพื่อที่จะเอาไปให้ ที่ควายนะคะนี่ได้แล้วอุ้ย พี่โบตัวเล็กอย่างนี้พี่โบชอบเลยเหรอ ฮะ โอ้ทุกคนพี่โบกล้าจับด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้ก่อนลูกมาเดี๋ยวแม่แกะให้ก่อน นี่เดี๋ยวแม่แกะหญ้าให้พี่โบก่อนนะคะทุกคน แล้วพี่โบกล้าจับเขาด้วยนะดูสิโอ้ย พี่โบใจเย็นๆนะ เออพี่โบกล้าจับด้วยเหรอครับเอาลูกอะ เอาลูกให้เขาเลย เฮ้ทุกคนดูสิ พี่โบเก่งอุ้ยเขาก็ชากเลยเหรอพี่โบ มามาพี่โบให้ตัวใหญ่บ้างครับตัวใหญ่เขารออยู่ อ่า พี่โบเดินเข้าไปอีกได้เลยโอ้โหเก่งมากพี่โบเก่งมากครับ มาเดี๋ยวเราไปให้อาหารพี่หมอหมอกันต่อเลยนะนี่ทุกคนดูสิ นี่ตัวนี้เขาเขาสวยมากเลยนะคะเขาเห็น อาหารที่มือแม่เขาจะเดินมาหาแม่กันแล้วนะนี่ไปเลยไปไปพี่โบไปให้เขา พี่โบหันหน้ามาหน่อยพี่โบชอบไหมคะ นี่เดี๋ยวเราจะไปหาพี่แกกันนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากร่มรื่นมากเลยนี่ทุกคน แม่นะคะช่วยพ่อปั่นกันสองคนนะพี่โบนั่งชิลเลย นี่ บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนเขาก็ ปั่นไปมาเต็มไปหมดเลยนี่ บรรยากาศดีนะคะที่เนี่ยแล้วก็ไม่เสียค่าเข้าด้วยนะคะถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวแม่ขอจอดแวะพักถ่ายรูปเล่นกับพี่โบก่อนเนาะโอเคไหมพี่โบ โอเค คนอันนี้นะคะเรามาแวะพักกันจุดชมวิวนะคะนี่
ไม่ลงนะ
กลางทุ่งเลยนะถึงว่าทำไมเขาถึงชื่อว่าคาเฟ่ดูบัวนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งบัวเลยนะทุกคนตรงนู้นก็จะเป็นทุ่งวัวหมดเลยนะนี่
ไม่ ไปแล้ว ไม่ได้ขับเองอ่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวแม่กับพี่โบจะขอตัวลาพี่ๆไปก่อนเลยนะพี่โบบอกพี่ๆทุกคนก่อนครับว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
แม่แม่ไป กองแกโอเค
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ใครครับ ให้ใครครับลูก
ให้เจ้าโบนัสด้วย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยจุ๊บ